แสนคนไหนครับ
นี่นะคะ บรรยากาศลากลับนะคะ
โอ้เลย อย่าเลื่อนอย่าเลื่อนครับ ครับว่าว่าว่าเสียไปแล้ว
แจกให้หมดนะคะ ไม่ว่าอะไรไม่ว่าน้ำไม่ว่าผลไม้นะคะ แจกให้หมดนะคะ ไม่ให้เหลือกลับบ้านเลยนะคะ หมดถังแล้วนะคะ น้ำแจกชาวบ้านไปเลยนะคะ แจกน้องๆเด็กๆนะคะ ไม่ว่าใคร แจกกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นผลไม้
พูดเป็นประกันได้ครับ
น้ำ
มาครับ ทุกปีบ่มามาทุกปีก็ได้ครับแต่ว่าในมาว่าเราแบบเวลาน้ำท่วม งานบุญกฐินกฐินผ้าป่า นี่ คันมีศรัทธากับโอเค ก็คือให้เรา ว่าได้ให้เราอยู่ดีสบายครับเกี่ยวกับไหนอยู่ดีแห้งให้อายุมันคนยืน ทุกคนทุกคนหัวก็เห็นตัวจริงจริงตัวจริงเป็นยังไงครับ งามรอสวยสวยแล้วก็รอ จะเลื่อนจะเลื่อนกับจะเลื่อนเนอะ ว่าหลายกันได้ว่าหลาย
ค่ะ กลับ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 กันแล้วนะคะ ลากลับด้วยเพลงลุงพลนะคะ
ชาวบ้านหน้าวัด
สวัสดีค่ะโชคดีค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไปเด้อ
ขอให้รวยขอให้รวยค่ะ สวยวันสวยคืนนะคะ
ครับแล้วก็ฝากส้มนะครับฝากส้มด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เด้อ โอเค เด้อลูกเด้อ โอเคโอเคไปก่อนโอเคไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่ะ
เออ ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยแจกแจกหมดแล้วบ่ได้กินเด้
อ้าว
เออปันพูดหมดแล้ว
ไอ้ เปิดแอร์ไว้เปิดประตูไว้ให้ยังครับพี่น้อง
อ้าวปิดประตูกลับบ้านแล้วทีนี้อ่าปิดปิดปิด
ปิดแล้วค่ะ อึบ
ปิดประตูกลับบ้านทีนี้
อ๋อไม่ไม่ไม่กล้าปิดแรง
จะลงไปทายกันลงไปเลย
ไม่กล้าปิดแรงนะคะ
เอ้ยบอกให้มันเอากล้องมากันนะโทรศัพท์
ปิดประตูแล้วกลับบ้าน
นี่นะคะ ปิดประตูกลับบ้านแล้วนะคะ
คุณตามคุณตาม
ของเอิญดังๆด้วยป้าเอิญให้ตาม
คุณตาม บอกให้มันน้องเอากล่องมาให้ลุงนะ โอเค ไล่สดอยู่มั้น่ะ
เออ
ไล่สดบ่มันหอด แม่นมามันเดือดอะไรมันบอกอ้าวของแอร์
ร้อนเด้อ
ของแอร์ตรงตรงนั้นซะก่อนน่ะ
อ่าจะกลับบ้านแล้วครับจะกลับบ้านแล้ว
ลุงไปบ้านอ่าไปจุดไหนก็ร้องเพลง
กลับไปแล้วค่ะ
เออร้องร้องเพลง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มีจุดหนึ่งร้องไห้เลย
จ้า
ซึ้งใจมาก
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จ้า
ครับ
อ่าเดี๋ยวลุงวางก็อ่านต่อนะครับอ่านต่อ
ครับ ครับขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณค่ะกลับมาค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับนี่ก็น้องพีทลูกพีชนะครับแล้วก็คนไม่มีสิทธิ์นะครับแล้วก็ยำไปยำไปนะครับ ครับแล้วก็อ่านรวบด้วยนะครับ <laughs> อ่านรวบ
ลูกหวางเจ้าเหมยถอน
นะ
เจ้ามีเหมยบอกหือ
เอา
ไม่เหนื่อยเลย
โอ้ย เดี๋ยวให้คุย เอฟ ซี ด้วยเอออ่า
กลับแล้วค่ะ
จังหวัดมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
โอ้ยอันนี้ก็ คุณ แอนแล้วก็ใครเนาะ
แอบฝากเลย
ครับนี่ก็น้องพีทนะครับชนทิชาฮะ
ลุงวาง
วันถ้ามาปัทมาปัทมา
เจ้าเจ้าได้จะคลิปแล้วมื้อนี้น่ะ
โอ
เลย
บ่ได้ได้จะคลิปไลฟ์สด
้
คร
อัย่างเดีย
บ
<laughs> ได้อยู่
ว
ครับบ๊ายบายครับ
ได้อยู่แต่ว่ายังไม่ทันลงเลย
ครับกลับไปนะคร
เออเอาไปั
บ
ลงตอนแรกในห้อนมืออื่นพูดยังออก
น้องใบบัว Channel โอ้โหน้องใบบัว
คุณบอก
เออ มันออกสาใช่ไหม
อ๋อคอยก็ขี้เดียจนั่นแหล้วคอยก็ยังลง
ไว้
มันเต็ม
ไม่ได้จะคลิปอยู่
แน่นะมันนี่
สนุกไหมคะตาใช่แล้วใช่แล้วสนุกวันนี้รู้สึกว่าโอ้โห
อืม โอ้ยเขาก็สงสารลุงหว่างเนาะว่าลงท้อน
มันทั้งมีทั้ง
เอาเอาเอาไปปะไว้หันใน
บ่เมยบอส
ตาไม่เหนื่อยเลยตาไม่เหนื่อยเลย
ประดา
เออ
มามาพบ
เดินทางกลับกันแล้วนะคะ
ครับแล้วก็ถ้าได้คุยเอฟ ซี นะครับ ถ้าเอฟ
เหมือนเหมือนคนรู้จัก
ซีเข้าอ่าแมน
วันนี้ไม่ได้
กันมา
เข้ามาเยอะๆนะครับลุงหว่าง
มืดเท่าไหร่นะคะไม่ดึกเท่าไหร่นะคะ วันนี้
เราก็ดีใจดีใจ
ไม่เหนื่อยไม่ไม่ไม่เหนื่อยเด้อไม่เหนื่อยครับวันนี้ก็ลุงหว่างก็ยิ่ง
โอ
ตา
้
ดีใจนะครับ
ก็ตาก็คิดถึงมานะ
ได้คุยกับเอฟ ซี แล้วไม่เหนื่อยเลยบอกลุงวาง
เออ โอ้ยก็มีกำลังใจจากเอฟ
ไม่กินข้าวกินน้ำ
ซี
ตาหนูติดตามอยู่นะค
ก็ได้เนาะขอขอให้มีเอฟ ซี เข้ามา
เออ
ะ
เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับติดตามหนูหน่อยติดตามอยู่ครับติดตามตาอยู่ครับ
ถ้าเอฟ ซีเข้ามาเยอะๆนะลุงหว่างกลัวแต่อ่านไม่ทันนี่เลย <laughs> เออกลัวแต่อ่านตัว
ตาก็
อ่านนั่นดู
หนังสือ
คนคน
ของ
อืม
ติดตามคนติดตามก็ลดลงมาเยอะ
เจ้าของมั่งเก็บขถุงให้หมด
หืม
เจ้าน่ะ
เก็บเข้าถุง
ไม่เป็นไร
ไหน
เกะกะ
นะครับตา
ให้หมด
อะไรนะ
ไม่ได้
โอ
ตาก็ไม่ได้คิดอะไร
้
เก็บอะไร
มากมาย
มาสร้างเป็นแถวประตู
โอ้เอาเอาเอาเก็บ
ติดตามน้อยติดตามมากก็ก็ไปว่ากัน
ไหนไหน
ของจะไปให้ลูกให้หลานน่ะเก็บเอาเบิดละบอก
นะครับ ของแท้สวยบอกว่าโอ้ของแท้สวยก็มาแล้วลูกสาวตา
เออนี่นะ
ลูกสามสี่คนนั่นน่ะ
ชาญก็มาเลยโอ้ของแท้สวย
เออ นี่พอกินแล้วหรือมั้ง
สวัสดีครับพ่อเหนื่อย
ถ้าบุญชวน
พอกิน
ไหมครับ
มา
แล้วบ่
ไม่เหนื่อยครับพ่อไม่เหนื่อย
พอกินแล้ว
โอ้ตาย
ครับพ่อไม่
เออ
ละเวรกรรม
เหนื่อย
ลูกสามคนหนึ่ง
พ่อดีใจด้วย
อืม
ที่ได้มาที่ได้มาเห็น
ลูกสามคนแล้วจะ มีเมียสามคนตามมาใช่ไหม
เห็นคน เห็นพี่น้องที่ที่ถูกน้ำท่วมเยอะ
โอ้ยไม่เอาแล้วเมียนะ
มีแต่น้ำมี
อ่าบ่มี
เออ
แต่น้ำข้าวไม่เหลือเลย
มีเอาคนมาเลี้ยงซอยบ่
บอก
อืม
ข้าวไม่
กลัวได้เลี้ยงเขา
โอ้ยเอา
โอ้เข็ด
เหรอ
เอาเขานะเพื่อเฮา
แล้วบ่
น่าสลดใจ
เลงซอย
เนาะแม้นความอืม
เข็ดแล้วบ่
เอา
เข็ด
ครับเดิน
เฮา
แล้วเจ็บ
ทางปลอดภัย
ก็ดีใจเฮาได้เลี้ยงลูกอยู่แล้วเฮาได้เลี้ยงเขา
แล้วว่ะเต้
คุณมาริบอกว่า
ตื้ม
แม่น
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เอาเลี้ยงลูกเฮาดีกว่าเนาะ
เพราะฉะนั้นเลี้ยงเขาลูกอะดีแล้ว
ครับ นี่กำลังจะออกสู่ถนนใหญ่นะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอา เอาคลิปหมดจ้ะ ผู้
กลับ
โอ้
ประดา
แล้วนะคะ
อ่ะ
คือจะได้คลิปเยอะเนาะ
เดินทางกลับแล้วนะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านแล้วนะครับ
คุณอะไร
subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดา
นนทรีครับบอกว่า
กกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ก็
ชัยภู